เอาละนะครับเราไปดูข้อนี้กันนะคะข้อนี้ถามว่าอะไรลูกข้อนี้ถามว่าข้อใดบ่งชี้ถึงลักษณะกายภาพของที่ราบภาคกลางตอนล่างได้อย่างชัดเจน ข้อใดบ่งชี้ถึงลักษณะทางกายภาพของภาคของที่ราบภาคกลางตอนล่างนะครับได้อย่างชัดเจน หนึ่ง มีการปลูกผักและทำสวนผลไม้เมืองร้อน สอง มักสร้างบ้านใต้ถุนสูงหลังคาหน้าจั่ว สาม มีการสูบน้ำบาดาลเพื่อใช้ในการบริโภคจนเกิดแผ่นดินทรุด สี่ มีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เป็นจำนวนมากนะนะฮะโจทย์ถามในลูกโจทย์ถามลักษณะทางกายภาพของที่ราบภาคกลางตอนล่างนะนะฮะที่ราบภาคกลางตอนล่างนะก็จะเริ่มตั้งแต่จังหวัดเลยฮะจังหวัดอยุธยาเรามาเลยนะจังหวัดอยุธยาเรามาเลยนะฮะ ทีนี้ถ้าเรานึกถึงจังหวัดอยุธยานะอยุธยาปทุมธานีใช่ไหมครับ กรุงเทพมหานครนนทบุรีนะอะไรอีกอ่ะนนทบุรีนะเอ่อนครนายกนะนะฮะเอ่อปทุมธานีนะฮะนครปฐมนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาคร นะฮะแล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับนี่คือจังหวัดในบริเวณของเอ่อที่ราบภาคกลางตอนล่างนะฮะ ซึ่งที่ราบภาคกลางตอนล่างที่ผมบอกไปครับว่าที่ราบที่ราบคุณดูที่ราบนะที่ราบนะที่ราบของภาคกลางนี่นะครับเป็นพื้นที่ที่มีการทำเกษตรกรรมเยอะมากนะครับเรามาดูลักษณะทางเอ่อเรามาดูลักษณะเฉพาะของทางภาคกลางก่อนเนาะนะครับ จำไว้นะครับว่าภาคกลางมีที่ราบลุ่มนะภาคกลางเท่ากับที่ราบลุ่ม นะภาคกลางเท่ากับที่ราบลุ่ม ถามว่าทำไมถึงเป็นที่ราบลุ่มนะครับเพราะว่าภาคกลางมีน้ำมากนะครับภาคกลางมีน้ำมาก สาเหตุที่มีน้ำมากเพราะว่าต้องอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับว่าน้ำเหนือนะครับเนื่องจากว่าแม่น้ำของในภาค ในประเทศไทยเนี่ยแล้วก็ภูเขาในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ภูเขาจะวางตัวแนวเหนือใต้นะครับแม่น้ำก็จะไหลจากเหนือลงมาใต้เช่นเดียวกันดังนั้นเมื่อภาคเหนือไหลลงมามันก็จะมาเจอกันตรงที่ภาคกลางอยู่แล้วนะครับดังนั้นภาคกลางจึงมีแม่น้ำหลายสายมาก นะมีแม่น้ำหลายสายมากไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำ <coughs> แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีนนะแม่น้ำสแกกรังนะแม่น้ำป่าสักแม่น้ำลพบุรีนะแม่น้ำอะไรอ่ะแม่น้ำบางปะอ๋อใช่แม่น้ำแม่น้ำครับแม่กลองนะแม่น้ำอะไรกันโอ้เยอะแยะนะแม่น้ำในภาคกลางนะมีแม่น้ำหลายสายมากๆเลยนะครับดังนั้นจึงทำให้ภาคกลางเนี่ยมีน้ำมากครับแล้วก็เหมาะสำหรับการทำเกษตรกรรม นะฮะเหมาะสำหรับนะฮะเหมาะสำหรับนะฮะ การทำเกษตรกรรม นะการทำเกษตรกรรมนะครับ นี่คือลักษณะเฉพาะของทางภาคกลางทีนี้เรามาดูตัวเลือกสินะครับ ข้อหนึ่งบอกว่ามีการปลูกผักและทำสวนผลไม้เมืองร้อนคุณดูผลไม้เมืองร้อน ผลไม้เมืองร้อนที่รู้จักก็จะเป็นผลไม้ที่เกิดขึ้นในช่วงหน้าร้อนก็จะมีนะฮะมี ทุเรียนนะมีแน่นอนทุเรียน ทุเรียนมังคุดลิ้นไม่ใช่ทุเรียนมังคุดลองกอง อ่าอะไรเงี้ยเงาะซึ่งส่วนใหญ่นะพื้นที่ในการทำสวนผลไม้เหล่านี้จะอยู่ที่ภาคอะไรฮะอยู่ที่ภาคตะวันออก นะอยู่ที่ภาคตะวันออกดังนั้นถ้าพูดถึงสวนผลไม้เมืองร้อนนึกถึงนู่นเลยฮะ ระยองชลบุรีจันทบุรีอย่างนั้นเลยก็คือภาคตะวันออกนะครับต่อมาดูข้อสี่สีข้อสี่นะครับมีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เป็นจำนวนมากนะครับถ้าโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ให้เรานึกถึงภาพนิคมอุตสาหกรรม นะฮะนิคมอุตสาหกรรม อ่านิคมอุตสาหกรรม ซึ่งแน่นอนครับบริเวณที่เป็นพื้นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมส่วนใหญ่เนี่ยอยู่แถบภาคตะวันออกดังนั้นข้อนี้ก็เป็นภาคตะวันออกนะฮะ ต่อมาข้อสามครับบอกว่ามีการสูบน้ำบาดาลเพื่อใช้ในการบริโภคจนเกิดแผ่นดินทรุดการสูบน้ำบาดาลก็เห็นไหมสูบน้ำบาดาลนั่นแสดงว่าอะไรครับไม่น่าจะใช่ภาคกลางแน่เพราะภาคกลางมีน้ำเยอะมากก็ไม่เห็นความจำเป็นที่ต้องสูบน้ำบาดาลเพื่อใช้ในการบริโภคเลยนะครับโดยในการสูบน้ำบาดาลขึ้นมาเพื่อใช้ในการบริโภคนั้นมีอยู่สองภาคด้วยกันก็คือในส่วนของภาคตะวันออกครับ นะครับภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ภาคอีสานนะครับหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะครับ ตะวันออกเฉียง เหนือนะฮะ ดังนั้นข้อนี้ตอบนี่เลยครับนี่เลยนี่เลยนะครับมักสร้างบ้านใต้ถุนสูงหลังคาหน้าจั่วถามว่าทำไมต้องสร้างบ้านใต้ถุนสูงหลังคาหน้าจั่วคุณดูตรงนี้นะ นี่คือหลังคาหน้าจั่ว อันนี้เป็นตัวบ้านอันนี้เป็นเสาบ้าน อันนี้เป็นหลังอันนี้เป็นหน้าต่างแล้วกันนะนะเป็นเป็นบ้านด้านข้างนะเป็นบ้านด้านข้างนะไม่ใช่ศาลพระภูมิแต่อย่างใดนะไม่ใช่ศาลพระภูมินะคุณอย่ามองแบบนั้นนะฮะ อ่ะเป็นแบบนี้กันนะฮะ เอออย่างนี้ นะฮะ อ่ะแล้วบันไดขึ้นทางไหนอ่ะบันไดอ่ะบันไดขึ้นทางนู้นแล้วกันนะบันไดขึ้นทางนู้นแล้วกัน อ่าไปบันไดนะบันไดอ่ะ จึ๊บจึ๊บ อ่ามีบันไดตรงนี้นะ ถามว่านะสาเหตุที่ต้องทำหลังคาหน้าจั่วเนื่องจากว่านะครับเพื่อให้นั้นลมนะสามารถที่จะพัดนะฮะอากาศเข้าแล้วก็มีอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับแล้วก็สาเหตุที่ต้องสร้างบ้านใต้ถุนสูงเพราะว่านับชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่วนใหญ่นะมักมีกิจกรรมนะที่ทำบริเวณของใต้ถุนบ้านหลังจากที่มีการว่างเว้นจากการทำนานะครับก็จะมาเอ่อมีการทอผ้านะมีการเลี้ยงสัตว์นะบริเวณอยู่ที่บริเวณใต้ถุนบ้านนะครับดังนั้นจึงมีความจำเป็นในการที่จะต้องสร้างบ้านให้ใต้ถุนสูงนอกจากนั้นครับก็ในบริเวณของทางภาคกลางก็จะน้ำท่วมบ่อยนะครับดังนั้นการที่เขาสร้างบ้านใต้ถุนสูงเนี่ยเพื่อให้เขาหนีจากการถูกน้ำท่วมนั่นเองนะครับนี่คือนะครับคำตอบในข้อนี้นั่นเองนะจ๊ะเป็นอย่างไรกันบ้างนะทุกคนพอเดาหรือว่าพอจับประเด็นได้ไหมครับว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะจ๊ะ อ่านะคะใครที่ชอบความรู้ดีๆนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็แอดไลน์ไว้ที่สถาบันเดี๋ยวเราไปเจอกันในคอร์สสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย